ห้า ความจริงที่ผู้สูงวัยต้องเผชิญ ความจริงข้อที่หนึ่งก็คือ ความสันโดษในบั้นปลายชีวิต จำนวนคนรอบตัวเราจะลดลงตลอดเวลา คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายส่วนใหญ่หนีหายกันไปหมดแล้ว คนที่อยู่ในวัยเดียวกับเราก็จะเริ่มประสบปัญหาในการดูแลตนเอง คนรุ่นหลังรุ่นลูกหลานก็กำลังง่วนกับชีวิตการทำงานและความเป็นอยู่ของพวกเขา คู่ชีวิตของเราเองก็อาจจะจากไปก่อนแล้วเร็วกว่าที่เราคาดไว้ ดังนั้นเราอาจถูกทิ้งไว้อยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียวก็เป็นได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ และยอมรับกับความสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น ความจริงข้อที่สองก็คือ สังคมจะเริ่มให้ความสำคัญกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในอดีตเราจะเคยยิ่งใหญ่หรือมีชื่อเสียงมากขนาดไหนก็ตาม ความชราจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเพียงชายแก่ๆหรือหญิงแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น สปอตไลท์จะหยุดฉายมาที่เรา และเราจะต้องหัดพอใจกับการยืนอยู่ในมุมห้องหรือเงามืดอย่างเงียบๆเพียงคนเดียว เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและยินดีกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า โดยปราศจากการอิจฉาริษยาหรือคับแค้นใจใดๆทั้งสิ้น ความจริงข้อที่สามก็คือ ถนนสายเส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่จะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ คือโรคภัยไข้เจ็บที่พร้อมจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เช่นเส้นเลือดตีบตันหรือแตกหัก สมองฝ่อหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวน การหลงลืมหรือมะเร็งเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บป่วย หรือยอมรับมันและดำเนินชีวิตด้วยกุศโลบาย ก็คือมีจิตใจและความคิดเป็นบวก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดินวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเป็นประจำ ควบคุมการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ นั่นก็คือความจริงในข้อที่สามนะครับ ต่อไปก็คือความจริงในข้อที่สี่ก็คือ เตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียง เราจะถูกดูแลโดยคนอื่นเหมือนเมื่อแรกเกิด แต่สิ่งที่แตกแตกต่างกันก็คือ ครั้งนั้นเราเคยมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป เราไม่มีแม่เหลืออยู่แล้ว แต่อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแล หรืออาจจะมีพยาบาลมาดูแล แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกับการดูแลของแม่ที่ดูแลเราในวัยนอนแบเบาะแน่นอน ดังนั้นจงฝึกอยู่นิ่งๆ อย่าจู้จี้ขี้บ่น อย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากของคนอื่น จงรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราได้รับได้เป็น ความจริงข้อที่ห้าก็คือ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มีหลีกเลี่ยงการนำไปลงทุนหรือให้ใครหยิบยืมเด็ดขาด เพราะเราหมดเวลาแสวงหาเงินทองทรัพย์สมบัติใดๆแล้ว ดังนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตตามความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับและยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกขณะที่ยังทำได้ อย่าเอาเรื่องยุ่งเหยิงของสังคม เช่น เรื่องการเมืองหรือแม้แต่เรื่องของลูกๆ หรือหลานๆมาเป็นปัญหาของตนเอง จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวและเรียบง่าย อย่าแสดงตัวว่าเก่ง เพราะคิดว่ามีประสบการณ์สูงและผ่านอะไรๆมามาก เมื่ออายุยิ่งมาก เรายิ่งต้องให้ความสำคัญกับความอ่อนน้อมและความเคารพให้เกียรติผู้อื่น ชีวิตคนเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ควรปล่อยวาง จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุขุม พอเพียงกับการเป็นผู้สูงวัย เพราะชีวิตก็คือการเดินทาง